ท่านนี่ว่าสิเอาไว้ เออเพิ่นยังก็ปรึกษาคือเบิ่งก็ติดต่อกับบ่าวพรนั่นแหละก็ได้อือตรงกับบ่าวพรก็ได้อือให้บ่าวพรพามาคือเก่าแหละ
ได้ได้ได้ เดี๋ยวเดี๋ยว
แบ่งปันกันเด้อผ่าน
ขอบใจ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  ขอบใจเด้อขอบใจเด้อ
เพราะว่าพญามันมาใหม่แล้วนี่โอมิครอนสวรรค์เฮาสองร้อยได้เมื่อวานนี่มื้อนี้ขึ้นอยู่ได้หั่น
มันยืนมันยืนลูกเด้อ
ทางนี้อยู่ร่มอยู่ป่าเราบ่ผู้เจ้าหอดพญาติครับ
เดี๋ยวมาเด้อ
ขายามันบัดเฮาเขาในเมืองพอได้ปิดปากปิดหลัง
เออ ขอบใจ
เออเออเอาเอาอย่าดีมีแฮง
เอาละพ่อแม่พี่น้องตอนนี้บ่พรหลังจากอ่ามาแต่อ่า เยี่ยมยามแม่น้องกลุ่มเนาะ แล้วก็ต่อมาก็สิมาอัน แจกขนมให้ครอบครัวสองแม่ลูกเนาะ
เอา มาเก็บจับโอ้ยฝ่าไปจะเหี่ยวเลยจะเหี่ยว
เพิ่นเพิ่น
พับไปก่อน
เจ้าของเฮือนเพิ่นบ่อยู่เนาะพี่น้อง
เอาเจ้าของเฮือนไปใส่
ฮะ อ๋อถ้าเพิ่นบ่อยู่ก็บ่เป็นหยังเนาะ
ฝากสิ
เดี๋ยวอ่า ไปเอ่อเด็กครอบครัวนี่อะไรนี่เพิ่นก็
เดี๋ยวของไป
เอาแจกขนมไปให้ลูกของครอบครัวนี่เนาะ
เพื่อนคนนี้ใช้ใช้เพื่อนคนนี้
เอาลงไปยายดอกครับครับ
ครับนี่เลยโอมันติ้นนี่ ตอนนี้ยาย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 หลายเหือนเลยนี่อ้าวตอนนี้พระท่านยาดีกระเพาะนี่
โอ้ยยาแห้งไร นี่ยากระเพาะแห้งไรเด่น
อืม
นี่ให้เรา
นี่สบู่ยาสีฟัน
ขนมขนมมีบ่
ขนมอยู่พุ่น มีมาม่าขนมอยู่แก๊สไงคืนขวดมึงดูหัน
เอ่อ ปะปนกันไปนะ
เออเออปนกันนี่หาปากแน่
เดี๋ยวลงไปเอาเครื่องนี้เอาน้องเพื่อนอ่าน้องไปเครื่องนึงส่วนหนึ่งเนาะบ่าวพรเนาะ
โดยโดยโดย
ตอนนี้ก็ไปแจก
ขนมกับยา
ยายนำ อ่าเพื่อนคนเพื่อนนี่ของแม่ลูก
ก็ ยังอยู่สอง อ่าสองครอบครัวอยู่ทางด้านหน้า
เออเออเออ
แล้วก็รอกันไป
เอาไปออกใส่ถุงก็ได้นะถอกถอกร่มก็ได้ฮะถอกเลยจะเอาใส่ถุงเลยไป
ไปบ้าน ฝากเขาจะกำลังค่าเพื่อนนี่แจก
นี่ยังไงนะ
ยาบักคับพร้อม
เออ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 แบบ ก็เลยจะถอกใส่แก๊สจะเอาถุงเลยเนาะใส่ดิเออเออ ยากินยาดีไอดีไข่เอายาดีกระเพาะนี่ อืม
ผมสาธุโมทนาบุญนำหลวงพ่อสอนสิ
ได้ยาดีไอบ่
เออบวง
เออนั่นแหละ
โอเค
เออเออ
เอาละพี่น้องบ่พรก็สิได้ไปอันให้ครอบครัวพ่อลูกสี่เนาะ
ตามมันกระบุน
ไปทำไมจะทาน
ไปแล้วไปไปแล้วไปไอ้เนี่ยทานไปแล้วไหมนะ
อ่า ย่างย่างก่อนไปทาน
ตัวนี้ยาอมดีเจ็บคอ เออ ไปนี่เราเจ็บคอที่แจกตึ้ง
นี่ พี่น้องพี่น้องก็มีหลายๆอย่างเนาะ หลายอย่างบ่ว่าสิเป็นอ่า ปลาป่องยาพวกยาสีฟัน ครบทุกอย่างเนาะพี่น้อง อ่าสิไปอัน อ่า มอบให้ ครอบครัวพ่อลูกสี่เนาะ ซึ่งทุกคนก็น่าจะเคยเห็นเนาะครอบครัวพ่อลูกสี่นี่ ที่ประพรก็เคยมาซอยช่วงนั้น
สบายดี
สบายดีพี่นกนกนก
เออสบายดี ผู้เป็นอยู่บ่ผู้ก็เป็นเนาะผู้นั่นกว่าผู้
ถูลูกล่ะถูดู
ผู้มึงดู
ทุ
ถูดูถูดู
ทุญาลูกทุญา
ย่างดู
ถูย่า
แน
อื่ ม
มาพี่มาพี่มาพี่
เอาขอพรมอบให้รถเนาะ
อ่ามื้อนี้เอาของทางยาฐานเพิ่นทางวัดนั่นก็
วัดดงอ่าแสงอรุณ
วัดแสงอรุณเด้อ
วัดแสงอรุณ
พอดีว่าเพิ่นก็เอามาฝากให้เนาะ
โดย
ก็สิเป็นขนมขนมปลากระป๋องพวกของอยู่ของกินนั่นแหละเนาะ
โดย โดย
กินแม่ยาที่ เจ็บคอยาดีกับเพาะตัวนี้ยาปลาร้ากับยามองเอ้า
โดย
อืมตัวนี้
อืม
ขอบคุณขอบคุณหลายๆ
ปลาเซตามอล เออเออยาดีไข่ตัวนี้แก้ไข
โดย
ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อที่มาซอย
โอ้มีแต่มีแต่ผู้หญิงเบิดบ่นี่
โดยหน่อย
โอ
อยู่ดี้มีแฮง
แต่ก่อนว่าจะปาสิต้น อันนี้เป็นผู้หญิงเบิด
ขึ้นมานั่งนี่ลูกนี่ขึ้นมานั่งนี่ไว้เอาไว้หมอนี่
โดยผู้ยิ่งเบิดขะหน่อย
เอาไปสอนเองบ่นี่
โดย
โดย
โอ้ สูงนี่บ่งาม
ไปสอนน้องสาว
อืมเอาอยู่ดีไม่แห้ง
โดยโดยโดยขอบคุณ
โดย
เจ้าเจ้าเจ้า
ขอบคุณหลายๆอยู่ดีมีแฮงเจ้า
เอาเอา
อ่าสบายดีพ่อลูกซี่
โดยสบายดีเจ้า
เพราะว่าบ่ได้มาเยี่ยมยามแต่หึงเลยเนาะ
โดย
อ๋อเป็นได้เมียท้องอีกแล้วบ่นี่
โดยท้องอีกแล้วว่าได้ผู้ชายว่าซั่น
ว้า
จังได้มีแบบบังเอิญมีแบบบ่รู้สึกโตเลยนะ โดย
แบบนี้เลย
อ๋อ
แต่ก็ยาแหละเถิดผู้นี้ยาแหละหาคนแหละผู้ชายละ
ก็ ก็คือเพิ่นเพิ่นน่ะตามลูกผู้ชายเนาะพี่น้องตามลูกผู้ชายก็ไปเบิ่งในลูกผู้ชายเนาะ
โดยไปโกแล้วเจ้า
อ๋อ โดยโดย
ใช่
ใช่
โดย สบายดีไหมลูก
สบายดี
สวัสดีกล้องลูกสวัสดี
สบายดี น้อย
สวัสดีได้ไหมสวัสดี
อ่าบัดนี้ขอตัวไปก่อนเด้อพี่เด้อ
โดยโดยโดยขอบอกขอบใจหลายเจ้า
เจ้าพอดีว่า พาอันยะท่านเพิ่นมามาแจกเครื่องแจกของเลยเนาะ
โดยโดยโดย
อ่าสบายดีไปก่อนสบายดี
โดยสบายดี สบายดี
โดยสบายดี
เอาละพอพี่น้อง ก็ได้เอาเอาอ่าของเครื่องของไปให้ครอบครัวพ่อลูกสี่เนาะ ครอบครัวพ่อลูกสี่ แล้วก็ต่อมาก็สิเป็นครอบครัวอ่าสองแม่ลูกเนาะ สำหรับคลิปเดียวนี่ก็ถือว่าหลายเคสเนาะพี่น้อง
วันเพิ่นมาแต่กรุงเทพแน่มามอบ
สบายดี
สบายดี มาจะเอาพุ่นมาใช้ผัก
อ๋อ
ไปห้าวคอพุ่น มาใช้ผัก
เป็นจั่งใดช่วงนี้สบายดีบ่
โอ้ยเหมือนเดิมนั่นแหละ
เป็นได้ข้าวกินยังบ่
ข้าวกินก็บ่ได้มีหมดแต่ห้องแล้วก็เลยอยู่ไปสิแหละ
อ๋อ
ใช้เก็บผักขายในสวนน่ะก็ได้มือสิบมือห้า ผักเชิมมันเด้ ตัดขายให้เขาแล้วไปเอาพุ่นไปเอาพุ่นเฮือนน้องสาว
จักปีแล้วลูกชายนะ
อ๋อ
สิบห้าสิบหกนี่แหละ
ห้าสิบหก
โดย
ทุกคน
บ่ได้เรียนบ่ไม่เรียน
บอก
แล้วก็มีพ่อแม่พี่น้องหลายคนก็ไปอัปเดตเพิ่นแหน่ว่าเนาะก็มื้อนี้ก็เป็นคลิปเดียวเนาะพี่น้องที่จะมาอัปเดตเพิ่นก็ทั้งสี่ครอบครัวเนาะ
โดย
อ่าทั้งสี่ครอบครัวเพิ่นเลยสิอัปเดตเนาะมื้อนี้
ครับ
มื้อนี้พระอาจารย์ เพิ่นมาจากสวรรค์พุ่นแหละ
โดย
เนาะ
เพราะนั่นไปเฮ็ดเฮือนนี่เด้อันมีผู้พาเฮ็ด ไปเฮ็ดรับจ้างเฮ็ดเฮือนหลังนั้น
อ๋อโดยๆๆ
เขาให้เงินมันมื้อละห้าสิบ
เออ
ห้าสิบแล้ว แม่หาบ่ได้เงินนะเอามือให้แม่มื้อละ
อ่าได้แล้ว
เช้าหรือหันมันก็ชื่อกินชื่อโยมันแหละถ้าแม่ชื่อเพชรแป้งนัวข้าวกินหมดแล้ว จากทางหาและโย
<laughs>
แล้วก็ไปหาคอพุ่นมาใช้
เป็นผู้หมอบตี
โดยๆๆ
เออให้ ฮะมอบให้
เอามอบมอบก็ได้จะมอบก็ได้อ๋อโอเค
อืม
นี่เด้อแม่ป้าอันเพิ่นเพิ่นเอามาให้เด้อเพิ่นเอามอบให้ ขอบใจเพิ่นแหน่
โดย ขอบใจหลายๆขออายุมันขวัญยืนขออยู่ดีมีแฮง
อยู่กับไผ
อยู่กับลูกชายผู้หนึ่ง
ลูกชายเพิ่นผู้หนึ่ง
อายุก็สิบห้าสิบหกแล้วแหละ
<laughs>
ไปเฮ็ดเฮือนนำเขาเฮือนหลังนึงเฮือนดินนะมีผู้พาไปเฮ็ดอะไรไปรับจ้างเฮ็ดเฮือนนำเขา
จั่งใดก็ต้องขอขอบใจอ่าทางอันยะทานเนาะ
เมื่อ เมื่อให้แม่มือละห้าสิบ
แล้วก็ทางโชเฟอร์ขับรถลาวเนาะ แล้วก็ทางอัน
หลังมือกับมือละเช้า
ทั้งหมดนี่แหละเนาะพี่น้องที่อัน มาแจกของช่วยเนาะ พอก็นำพาเพิ่นมา
ช่วยบรรเทา บรรเทาน้อยหนึ่งกับว่าบรรเทาถูกบรรเทาถูกมันหลายเติบแต่ว่าบรรเทา
<laughs> บรรเทาเล็กๆน้อยๆเนาะ
เล็กๆน้อยๆน้ำใจของญาทานเพิ่นเล็กๆน้อยๆ
เออ เอาละแม่ป้าบัดนี้ก็สิขอตัวไปก่อนเด้อเอา
หา อยู่ดีมีแฮงอายุมันขวัญยืน
เจ้าเจ้าเจ้าเดี๋ยวสิไปครอบครัวอีกสองครอบครัวสุดท้าย ไปบัดนี้
แมนแมนปะ
ใกล้แต่บ่
เดี๋ยวไปครอบครัวแม่ลูกสี่หรือว่าแม่ลูกสามนั่นเองเนาะพี่น้อง สวัสดีละ
ไปดี
พ่อแม่ไปใช้เนาะ
ไปไปเอาทำไม
พ่อแม่ไปเอาหน่อไม้
สบายดี
ฮะ จะหากิน เออ
พ่อแม่เพิ่นบ่อยู่
อืมบ่อยู่กับยายายหาน้ำลูกน้ำเต่าก็เลย
โดยโดย แล้วก็ครอบครัวสุดท้ายตัวนั้นเนาะ
อืม แต่ว่ามันจะให้บ่พรไปแจกข้างหน้าพุ่น มอบให้เพิ่นบัดนี้แจกฉะนั้นล้วนแล้วจังให้เพิ่นเหลือเท่าไรให้บ่พรเพิ่นไปแจกข้างหน้าเนาะ ว่ามันสิบ
เอาละมาเลย
เอ็ดโมงแล้วบ่ทันฉันเพลแล้ว เพื่อเมื่อ
ไปไปไปทางใดต่อ
สิพาเพิ่นไปตลาดดงอีก
อ๋อ สิบเอ็ดโมง
อ่า
พอบ่ขน่อย ไปแล้ว
นั่นแหละเอ้า
เนาะ มาพี่มาพี่ ขึ้นเทิงไว้ พ่อแม่ไปหาหน้าไม้บ่
อืม
อ๋อ
หากินหาเอามา
เอาเด้อมื้อนี้เอาเอาของของอยู่ของกินเนาะ พอดีมีอันยาทานอยู่ทางสวรรค์บ่ได้เอามาให้ บอกพ่อแม่เด้อ
อืม
นี่แหละนี่ นี่
ฮับฮับไว้ฮับไป
อ่าอ่าอ่า ขอบคุณเพิ่นได้ขอบใจเพิ่นได้โอ้โหทางพระ
ใจ ใจ
<laughs> ทางอัน
อ่า
ยาทานเพิ่นเด้อเอามาให้เด้อ
อืม
บอกพ่อแม่เด้อ นี่เด้อ
อืม
นี่ผู้ดีเด้อบอกไงตั้งใจฟังเด้อฟังความเด้อเด้อเด้อ
อืม อืม
อ้าวอันนี้ไปก่อนเด้อ
อืม
สบายดี
ใจดี
<laughs> พอดีทั้งพ่อแม่บ่อยู่เนาะ แล้วก็สิไปอ่า ครอบครัวนั้นต่อเนาะ
ไปเด้อ
สบายดีละ ไม่ใช่พ่อแม่ พ่อแม่ไปใส่
ไปหาหน่อไม้
อ๋อ ก็สิมาอ่าช่วยกันนะพี่น้อง
เตี้ยเตี้ยเตี้ยละ จับใหม่แล้ว เดี๋ยว
พี่ไว้สิครับ
มาหับมาหับขนมไว้พ่อแม่บ่อยู่ก็มาหับขนมพี่ อ่า
ใส่เด้อ
อ่านี่นั่งตรงนี้เด้อ พอดีเพิ่นมาอันช่วยเรือเด้อ เอาให้เพิ่นเลยก็ได้
วิววิววิ
อ่าเอาเด้อเด้อหับอันไหนหับอันไหนเพิ่นน่ะ
ครับเนี่ย
เป็นเป็นอ่ายาทานทางสวรรค์เด้ออ่าขอบขอบใจเพิ่นแน่
ขอบใจเด้อ
<laughs> อ่าอันนี้เอาไว้พ่อแม่ เด้อ พ่อแม่มาแล้วก็บอกว่ามีอันอ่าพระเพิ่นมาจากสวรรค์มาแจกจ่ายเด้อเอา บัดไปก่อนบัดนี้สบายดี
สบายดี
อ่าพี่น้องไป
มัดบ่ ตัวนี้เด้แก๊สนี่ยังมอบให้บ่พร
ยังอยู่ซั่นบ่
ยังเลยเว้ย
ยังหลายอยู่ดอกยัง
ยังหลาย ใส่เบิ่งให้เบิ่งยังหลาย
ดูว่านี่ได้
ยังหลายเติบแล้วปลากระป๋องใบยังหลาย
นี่ก็ถอกใช่นี่แหละถอกพวกนี้ดิ
สองหลังคาเฮือน
โอ้เอาผมซื้อแก๊สน้อยให้บ่าวพรได้ไปแจกต่อก็ได้เดี๋ยวเพิ่น
อืม
เดี๋ยวให้
เพิ่น
ข่อยไปแจกต่อก็ได้
แม่นแม่น
อืมอืมอืมให้บ่พรไปแจกต่อมันบางเทื่อมัน
อืม อืม กับหมู่บ้านเดียวกันสี่ครอบครัวเนาะ
อ่าทุกคนรักษาเนาะ
จังได๋ก็ต้องขอบใจ ทาง <laughs> สถาน
สาธุ
เอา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 
หลายๆเด้อ
เจริญพรสาธุเอาอยู่ดีมีแรง
เหมาะเหมาะ เครื่อง
อันนี้ก็สิได้มอบอันนี้ให้บ่าวพรพอได้เป็นใช้จ่ายพาหนะ
โดยโดยโดย
สาสาธุ
อ่าขอบ
ให้ผมหน่อย
เอา
ขอบคุณขอบใจหลายเด้อเนาะอันนี้ทางเพิ่นมอบเป็นปัจจัยเนาะพี่น้อง
มอบให้ ปัจจัย
โดย แล้วก็สิไปทางใดต่อเนาะ
ท่านนี้ก็สิได้กลับ <laughs> เพราะว่ามีเวียกแหน่ทั้ง
โอ้
ทั้งสวรรค์มีเวียกไปแหน่แม่น
สวรรค์เนาะ
มามอบ ให้บ่าวพรต่อแหละบ่าวพรเฮ็ดได้
โดย
ต่อ
ก็คือของที่เหลือเนาะพี่น้องของที่เหลือบ่พรก็สิไปอ่าแจกจ่ายให้คนทุกข์ยาก
แม่น
ทิมแล้วบ่นี่เอาเอา
ต่อเนาะ
<laughs>
อืมอืมไป
เอากลับเลยวันนี้จ้ะบ่าว
อ้าวขอบ
ครับเด้อบัดนี้เด้อ
พรขอบใจขอบใจหลายสาธุ
อ้าว
ขอบใจหลายๆ
มีแฮง
ขอบใจหลาย
ใจ
บุญนำกันสาธุมี
เด้อ
สาธุ
โชค
อ่า
สาธุได้บุญหลาย
มีชัย
อ้าวได้บุญกุศลหลายๆ
เจ้าเจ้าเจ้า
ๆอ่า
อ้าวโอเคเดินทางปลอดภัย
กลับแล้ววันนี้
เจ้าเจ้าเจ้า
จิตอาสา
ตอนนี้เพิ่นก็กลับแล้วเนาะพี่น้อง เอาละพ่อพี่น้องตอนนี้ก็มาฮอดช่วงท้ายคลิปแล้วเนาะซึ่งบ่พรก็พาเพิ่นมาหาแจกเครื่องแจกของเนาะจังใดๆก็ต้องขอขอบมุกขอบใจขอบพระคุณเพิ่นหลายๆเนาะที่ช่วยเหลือคนทุกข์ยากนะพี่น้องเอาละพ่อพี่น้องบ่พรต้องขอตัวไปก่อนเอาไว้คลิปหน้าพบกันใหม่เด้อสบายดีและสวัสดี